สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครู Chompoonoot ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของการบวกจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยและไม่มีการทดค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูพาเด็กๆมาเที่ยวตลาดแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งตลาดแห่งนี้นะคะ มีแม่ค้ากำลังขายกล้วยปิ้งแสนอร่อยเลยค่ะ ขุนนะคะซื้อกล้วยปิ้ง ยี่สิบเอ็ด ลูก ต้นกล้าซื้อกล้วยปิ้ง สาม ลูกค่ะ คุณครูอยากทราบว่านะคะ เด็กทั้งสองคนนี้นะคะ ซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดกี่ลูก ขุนและต้นกล้า ซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดกี่ลูก เด็กๆมีวิธีการคิดอย่างไรบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เราก็จะต้องนำจำนวนกล้วยปิ้งที่ทั้งสองคนซื้อนะคะ มารวมกันค่ะ ก็จะได้ว่า ยี่สิบเอ็ด รวมกับ สาม ยี่สิบเอ็ด รวมกับ สาม ถูกต้องไหมคะ ขุนซื้อไป ยี่สิบเอ็ด ลูก และต้นกล้านะคะ ซื้อกล้วยปิ้งจำนวน สาม ลูกนะคะ เราก็จะต้องนำนะคะ สองจำนวนมารวมกันค่ะ ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด รวมกับ สาม เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมีวิธีการหาคำตอบดังนี้ค่ะ เราจะใช้วิธีการนับต่อค่ะ เราก็จะนับต่อจาก ยี่สิบเอ็ด ทีละหนึ่ง ไปสามครั้งค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับนะคะ นับต่อจาก ยี่สิบเอ็ด ก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ นับอีกหนึ่งครั้งนะคะ นับต่อจาก ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบสอง นับครั้งที่สอง ก็คือ ยี่สิบสาม และนับครั้งที่สาม ก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเอง ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง ดังนั้นแม่ค้าขายกล้วยปิ้งไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลูกค่ะ เรามาหาผลบวกในข้อต่อไปกันเลยนะคะ สามสิบหก บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบหก บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่ เราใช้วิธีการนับต่อเหมือนเดิมเลยค่ะ นับต่อจาก สามสิบหก ทีละหนึ่งไปสองครั้ง นับต่อจาก สามสิบหก ทีละหนึ่งไปสองครั้งนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับนะคะ สามสิบหก นะคะ ต่อจาก สามสิบหก ก็คือ สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด นั่นเองนะคะ นับต่อจาก สามสิบหก ครั้งที่หนึ่ง ก็คือ สามสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ก็คือ สามสิบแปด ดังนั้น สามสิบหก บวก สอง เท่ากับ สามสิบแปด ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ห้าสิบห้า บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบห้า บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราใช้วิธีการนับต่อเช่นเคยเลยค่ะ นับต่อจาก นับต่อจากเท่าไหร่ลูก ห้าสิบห้า ทีละหนึ่งไปกี่ครั้ง กี่ครั้งคะ สี่ครั้ง เก่งมากๆเลยนะคะ อ่า เด็กๆมาช่วยคุณครูนับนะคะ นับต่อจาก ห้าสิบห้า ก็คือ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด และ ห้าสิบเก้า นั่นเอง นับต่อจาก ห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ก็คือ ห้าสิบหก ครั้งที่สอง คือ ห้าสิบเจ็ด ครั้งที่สาม คือ ห้าสิบแปด และครั้งที่สี่ก็คือ ห้าสิบเก้า ดังนั้นนะคะ ห้าสิบห้า บวก สี่ เท่ากับ ห้าสิบเก้า ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ห้าสิบ บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบ บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจำนวน ห้าสิบ นะคะ เด็กๆก็อาจจะนึกถึงแผ่นตาราง สิบห้า แผ่นนะคะ และ เจ็ด นะคะ ก็อาจจะนึกถึงแผ่นตารางหน่วย เจ็ด แผ่นค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำแผ่นตาราง สิบห้า แผ่น มารวมกับแผ่นตารางหน่วย เจ็ด แผ่นค่ะ ห้าสิบ รวมกับ เจ็ด จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะ ห้าสิบ รวมกับ เจ็ด ก็จะได้ ห้าสิบเจ็ด นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ห้าสิบ บวก เจ็ด เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ ห้า บวก หกสิบ เท่ากับเท่าไหร่ ห้า บวก หกสิบ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ห้า เด็กๆก็อาจจะนึกถึงไม้นะคะจำนวน ห้า อันนะคะ ส่วน หกสิบ นะคะ เราก็อาจจะนึกถึงไม้มัดละสิบอีก หก มัดค่ะ ไม้มัดละสิบอีก หก มัดนะคะ หกสิบ รวมกับ ห้า หกสิบ รวมกับ ห้า ก็จะได้เท่ากับ หกสิบห้า นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ห้า บวก หกสิบ เท่ากับ หกสิบห้า ค่ะ ในข้อต่อไปนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูคิดหาคำตอบกันนะคะ สี่สิบ บวก เก้า เท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบ บวก เก้า เท่ากับเท่าไหร่ จำนวน สี่สิบ นะคะ เราก็อาจจะนึกถึงไม้มัดละสิบ จำนวน สี่ มัด ไม้มัดละสิบ จำนวน สี่ มัดใช่ไหมคะ ส่วน เก้า นะคะ ก็คือไม้จำนวน เก้า แท่งนั่นเอง สี่สิบ รวมกับ เก้า สี่สิบ รวมกับ เก้า จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะ สี่สิบ รวมกับ เก้า ก็คือ สี่สิบเก้า นั่นเอง ดังนั้น สี่สิบ บวก เก้า เท่ากับ สี่สิบเก้า ในข้อต่อไปนะคะ หก บวก เจ็ดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ หก บวก เจ็ดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ หก นะคะ ก็คือไม้จำนวน หก แท่งนั่นเอง ส่วน เจ็ดสิบ นะคะ ก็คือไม้มัดละสิบ จำนวน เจ็ด มัดค่ะ เจ็ดสิบ รวมกับ หก เจ็ดสิบ รวมกับ หก ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบหก ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น หก บวก เจ็ดสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบหก ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ในข้อนี้นะคะ เราจะมาหาผลบวกของจำนวน สามสิบสอง บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบสอง บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ จำนวน สามสิบสอง นะคะ เราก็จะเขียนแผ่นตารางสิบนะคะ ได้สามแผ่น และแผ่นตารางหน่วยอีกสองแผ่นนะคะ หรือว่า สามสิบสอง เนี่ย เราจะแยกได้ว่า สามสิบ กับ สอง นั่นเอง สามสิบสอง นะ เราจะแยกได้ว่า สามสิบ กับ สอง นั่นเอง ส่วน เจ็ด ในข้อนี้นะคะ เราก็จะนึกถึงแผ่นตารางหน่วย เจ็ด แผ่น ซึ่งข้อนี้นะจะมีวิธีการคิดดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ให้เรานำสองบวกกับเจ็ดค่ะ นำสองนะบวกกับเจ็ดก็จะเท่ากับเก้า ขั้นที่สองนะคะ ให้นำสามสิบนะคะ ไปบวกกับเก้า ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเก้า ดังนั้นนะคะ สามสิบสอง บวกเจ็ด เท่ากับ สามสิบเก้า ค่ะ สามสิบสอง บวกเจ็ด เท่ากับ สามสิบเก้า แล้วถ้าคุณครูนะคะ สลับตำแหน่งกันล่ะ เด็กๆคิดว่าจะได้ผลบวกนะคะ เท่าเดิมหรือไม่ ถ้าคุณครูสลับตำแหน่ง เด็กๆคิดว่าจะได้ผลบวกเท่าเดิมหรือไม่คะ เราไปดูวิธีการคิดกันเลยนะคะ เหมือนที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ถ้าคุณครูสลับตำแหน่งเป็น เจ็ด บวก สามสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ เจ็ด บวก สามสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ มีวิธีคิดเหมือนเดิมเลยค่ะ สามสิบสอง นะคะ เราก็จะแยกออกมาก็คือ สามสิบ กับ สอง นั่นเองนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็ให้เรานำเจ็ดนะคะ บวกกับ สอง ก่อนนะคะ นำเจ็ดมาบวกกับ สอง ก็จะได้เท่ากับ เก้า ใช่ไหมคะ จากนั้นก็ให้นำสามสิบมาบวกกับ เก้า ก็จะเท่ากับ สามสิบเก้า ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าได้คำตอบเท่าเดิมเลย เจ็ด บวก สามสิบสอง เท่ากับ สามสิบเก้า ค่ะ สามสิบสอง บวก เจ็ด นะคะ และ เจ็ด บวก สามสิบสอง ก็จะได้ผลบวกนะคะ เท่ากับ สามสิบเก้า เท่ากันเลย ไม่ว่านะคะ เราจะนำเจ็ดไปบวกกับ สามสิบสอง หรือว่านำสามสิบสอง มาบวกกับ เจ็ด นะคะ ก็จะได้ผลบวก สามสิบเก้า เท่ากันค่ะ แสดงว่าการบวกนะคะ เราสามารถที่จะสลับตำแหน่งกันได้นะคะ การบวกเราสามารถที่จะสลับตำแหน่งกันได้นะคะ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเท่ากันนั่นเอง เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาช่วยกันทำโจทย์ข้อนี้กันค่ะ เจ็ดสิบสามบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ และห้าบวกเจ็ดสิบสามเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆลองสังเกตเลขทั้งสองจำนวนนี้ดูนะคะ เป็นเลขเดียวกันเลยใช่ไหมคะ แต่แค่สลับที่กันนั่นเอง เป็นเลขจำนวนเดียวกันเลยนะ แต่แค่สลับที่กันนั่นเอง งั้นเรามาดูวิธีคิดข้อแรกกันค่ะ เจ็ดสิบสามนะคะ เราก็จะแยกออกมาได้เป็น เจ็ดสิบ กับ สาม เจ็ดสิบสาม นะ เราจะแยกออกมาได้เป็น เจ็ดสิบ กับ สาม นะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำเลขหลักเดียวนะคะ นำเลขหลักเดียวมาบวกกันก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะ ก็จะได้ว่า สามบวกห้า เท่ากับ แปด สามบวกห้า เท่ากับ แปด ขั้นที่สองให้เรานำ เจ็ดสิบ มาบวกกับ แปด จะได้ เจ็ดสิบแปด นะคะ ดังนั้น เจ็ดสิบสามบวกห้า เท่ากับ เจ็ดสิบแปด นั่นเอง ต่อไปเรามาดูวิธีการคิดข้อนี้กันค่ะ ว่าจะได้คำตอบหรือว่าผลลัพธ์เท่ากันหรือไม่นะคะ วิธีการคิดก็เหมือนกันเลยค่ะ เจ็ดสิบสาม นะคะ ก็จะแยกออกมาเป็น เจ็ดสิบ กับ สาม ใช่ไหมคะ จากนั้นให้เรานำเลขหลักเดียวนะคะ นำเลขหลักเดียวมาบวกกันนะคะ ก็คือ สาม กับ ห้า นั่นเอง ขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็ให้นำ ห้า มาบวกกับ สาม เท่ากับ แปด ค่ะ ขั้นที่สองนะ ให้นำ เจ็ดสิบ มาบวกกับ แปด จะได้ เจ็ดสิบแปด ค่ะ ดังนั้นนะคะ ห้า บวก เจ็ดสิบสาม จะเท่ากับ เจ็ดสิบแปด ค่ะ คำตอบของทั้งสองข้อนี้นะคะ เป็นคำตอบเดียวกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จำนวนสองจำนวนบวกกัน เมื่อสลับที่กัน ผลบวกก็ยังคงเท่าเดิม จำนวนสองจำนวนนะคะ เมื่อสลับที่กัน ผลบวกก็ยังคงเท่าเดิมนะคะ ไม่ว่าเราจะนำ เจ็ดสิบสาม บวก ห้า หรือว่านำ ห้า นะคะ บวกกับ เจ็ดสิบสาม ผลบวกก็คือ เจ็ดสิบแปด เท่าเดิมค่ะ เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจนะคะ เด็กๆนะคะ มาช่วยกันทำโจทย์ทั้งสามข้อนี้กันค่ะ ข้อแรกนะคะ เจ็ดสิบ บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ เจ็ดสิบ บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง ข้อที่สองนะคะ สี่สิบหก บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบหก บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ เท่ากับ สี่สิบแปด ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม ห้า บวก สามสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ห้า บวก สามสิบสาม เท่ากับ สามสิบแปด นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจเนื้อหาในวันนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆลงมือทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสองนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ในหน้าที่ เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสี่ ค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มสอง ในหน้าที่ เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสี่ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดทั้งสองหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ เทอมสองให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ตรวจและให้คะแนนได้อย่างถูกต้องค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ